คือนาฬิกาที่เราเสียบเอาไว้กับผลไม้ใช่ไหมครับคุณลุง
ค่
ใช่
อ่าน้องๆครับถ้าเกิดว่าเราดึงแผ่นใดแผ่นหนึ่งออกไปเนี่ยนะครับนาฬิกาก็จะดับไม่เดินทันทีเลยนะอืม
ะ ใช่ค่ะ และผลไม้ที่คุณลุงนำมาใช้ก็เป็นผลไม้ที่มีค่าความเป็นกรดหรือว่ามีรสชาติเปรี้ยวนี่พี่น้ำพลอยก็มีอยู่ในมือเหมือนกันเชอรี่แบบนี
อ่า เชอ้รี่นะครับแหมน่ากินจังเลยอะพี่น้องพลอย
นี่ค่ะ ใช่แล้วนี่เหมือนกันเลยเห็นเปล่า
เอ้ย อืมแหมเออทีนี้ผมเนี่ยชักเริ่มสงสัยแล้วสิครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้พวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆเนี่ย
ค่ะ
มากๆเนี่ยครับคุณลุงเราจะมาใช้ไปเปิดตู้เย็นทีวีหรือแอร์หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
เออ ได้ไหมคะ
คืออย่างที่ที่ทราบแล้วตอนต้นว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมีต่อหนึ่งลูกเนี่ยจะได้ศูนย์จุดห้า
ค่ะ
โวลต์
อ๋อคือได้น้อยมาก
นอกครับแล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีกระแสน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็สามารถจะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินกระแสน้อยๆเช่นพวก
อืม
นาฬิกาอย่างที่เห็นนี่หรือ
ค่ะ
อ๋อ
เครื่องคิดเลขขนาดเล็ก
เครื่องคิดเลข
เล็กๆใช่ไหมคะ
ครับหรือหลอดไฟขนาดเล็กที่เราได้ทดลองกันไปแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
คงเป็นได้เท่านั้นนะ
แหม
อืม
ครับ
แหมอืม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดกันเหลือเกินนะคะเรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องพลอยเนี่ยอยากจะเป็นพลเมืองที่ดีค่ะคุณลุงอยากจะช่วยเขาประหยัดพลังงานเนี่ยจะสามารถนำเอ่อผลไม้เปรี้ยวๆพวกนี้เนี่ยไปช่วยในการใช้ประหยัดพลังงานได้ไหมคะใช้กับเครื่องไฟฟ้าใหญ่ๆอย่างเช่นพวกทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้แทนได้ไหมคะ
ครับคืออันที่จริงมันคงจะไม่ใช่ผลทางตรงนะครับแต่ว่ามัน
อืม
ค่ะ
จะได้ผลทางอ้อมก็คือถ้าน้องๆได้ทดลองเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะมีความเข้าใจว่า กระแสไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันมีจำกัด
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราต่อกับอันนี้ได้
อืม
ค่ะ
หรือถ้าเราขณะที่ต่อตัวนี้ถ้าเราไปต่อหลอดไฟเราจะพบว่าเนี่ยหรี่ลง
อ๋อ
อ
อ๋อ
ก็เหมือนกับทั้งหมดเนี่ยเรามีพลังงานอยู่เพียงเท่านั้นน่ะ
ืม
อืม
เราก็ต้องแบ่งปันกัน
อืม
ครับ
เลือก
ค่ะ
ผม
ใช้เฉพาะอะไรที่จำเป็นถูกไหมครับ
อืมอ๋อถ้าอย่าง
ค่ะ
อะไรทำนองนี้ครับ
นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่น้องพลอยนะครับอยากจะประหยัดพลังงานจริงๆนะครับหรือว่าน้องๆอยากจะประหยัดพลังงานจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องมาใช้พวกผลไม้แทนหรอกครับ ประหยัดพลังงานที่บ้านเลยครับปิดทีวีเวลาดูเสร็จแล้วไม่เปิดทิ้งไว้อะไรอย่างนี้ก็พอมั้งพี่น้องพลอย
อ้าว อ๋อ ก็ดีเหมือนกันเนาะไม่งั้นก็ต้องใช้มะนาวหูใส่เป็นแสนเป็นล้านลูกแน่ๆเลยเนาะ
ดูจะง่ายกว่าเยอะเลยเนาะ นั่นน่ะสิพี่เบิร์ดก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันแหละครับอืม
ใช่ เอ๊ะแต่ว่าก็จริงๆก็อยากมีคำถามอีกคำถามหนึ่งถามคุณลุงนะคะ
โหอะไรเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
แต่อย่าหาว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะคะคุณลุง
ฮะนี่ ถามเยอะถามแย่จริงๆเลยพี่น้องพลอยนี่
อย่างพวกผลไม้ที่เปรี้ยวๆอย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิด
อืม
เราใช้เสร็จแล้วเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยว่ารสชาติความเปรี้ยวเนี่ยยังเหลืออยู่หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเหลืออยู่เนี่ยเหลือไหมคะคุณลุงรสชาติความเปรี้ยวเนี่ย
ครับยังเปรี้ยวอยู่เพราะว่าเพราะว่าเราใช้แค่บางส่วนของกรดที่อยู่ในนั้นเท่านั้นเอง
ยังเปรี้ยวอยู่ เหรอคะ
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าเกิด <laughs> พูดละอายจริงๆเลย ถ้าเกิดพี่น้องพลอยจะนำมาทำอาหารต่อนี่ได้ไหมคะ
โอ้โหนั่นไงครับน้องๆครับแหมคิดไว้แล้วเชียร์
คือประหยัดค่ะ ประหยัดรู้จักใช้ของให้คุ้มค่า
เรื่องของเรื่องงกไงครับอืมอ่าครับ
แหม ได้ไหมคะคุณ
คือคือ
ครับได้ไหมครับ
ลุง
คำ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 ตอบแรกนะครับว่ามันยังเปรี้ยวอยู่แน่นอน
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่คำตอบที่สองเนี่ยคงจะไม่เหมาะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นนะครับเราเสียบแผ่นโลหะลงไป
อ้าวเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็ แผ่นโลหะนี้อาจไม่สะอาดนะครับเพราะ
ครับผม
อืม
ฉะนั้นก็คงไม่เหมาะที่จะไปบริโภคหรือทำอะไรเพราะฉะนั้นก็คงจะเอามาเป็นประโยชน์แค่ให้ความรู้พอแล้วกันครับจากนั้นก็ควรจะครับใช่ครับ
อ๋ออู้แล้ว อ๋อก็คือให้เราทดลองกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คงจะแบบว่ามีการกัดกร่อนอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช
โลหะก็
ครับ
่
เข้าไปในผลไม้ของ
ครับ
ใช
เราเรียบร้อย่แล้วนะ
ครับใช่
อันตรายนะคะ
อืม
ใช่ครับใช่
น้องๆทดลองเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเอามะนาวมาทานต่อนะคะ
อืมอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆครับกับความรู้วิทยาศาสตร์วันนี้ใน Backyard Science วิทยาศาสตร์หลังบ้านครับผมหวังว่าน้องๆคงจะได้รับความรู้กันไปเยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะอืม
ค่ะ หลังบ้านค่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงนักประดิษฐ์ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคร
ครับยินดียินดีคั
ขอบคุณค่
บ
รับยินดีครับ
ะ